คือครับจริงใจว่าง่ายก็คือถ้าลมกระพายแล้วก็อยากลมจะบกับคนนั่นบลายใจบลายใจถ้าสมมติว่าลมกระพายก็อยากลมจับกับคนนั่นอยากลมไปให้แบบให้ยาวอย่างนั้นะให้ได้โดดโดระน,อน,น,นโอ้แบบว่บา,าแต่ว่าอยากหักขาไปโดนๆ,ดนๆอยากชุบชาบึงโดดๆแต่ก็อยากเจอคนจริงใจอย่างเงี้เนาะแม่แล้วเบิชนีบอจุดเด่นที่ว่าน้องนิ่มคิดว่ไต่ีเองก็คือ ตัวนี้จริงใจลมภัยกับจะเลือกลมคนเดียวไปก่อนแม่จังตัดชินคันว่าบอกผ่านกับจังลมคนใหม่เอาบบบนี้ทางเอื้อเพิินได้แบบนี้เนาะต่ว่าผดูคิดอะไรสําหรับจะจะมีจุดเด่นคิดว่ามีมีอย่างดีที่มัดที่จะมัดใจคุณพ่าได้ด้วยก็ก็อาจีพเป็นคนจริงใจคือกันแล้วเนาะจะเป็นคนได้่า เขาอยากเจอคนจริงใจเนาะเวลาเขาจริงใจนะเวลาใครก็อยากลงโดนโดนการสีบางบางอย่างการสีคล้ายๆการกับน้องนะโดยเพราะว่าเขาก็แบบวา่าอายุกับเติมหนึ่งแล้วเนาะกครอยากเจอคนที่แบบว่าจริงใจก็อยากคบกันไปโดนๆอยากลงกันไปโดนๆดถ้าถ้าว่บที่เข้ามาอย่าพูดอ่ะเขาจริงใจใพรจริงใจหรือบริจิใจเนาะ กได้เลยมากินเือด้สากินเือะกาบสบายดีสบายดีเลยสวัสดีด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่หักแพงเบิร์ตสุขสุคนเบิร์สมบองสุบอนเลยพี่น้องทีวายิ่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศกันยินดีตอนหับเขาสูซองบาตูบี้สแตนลอีกแล้วพี่น้องเลยโดยมาวันนี้บาตูบี้ก็ได้เดินทางมาทาง ปั้นพินพี่น้องบบพินเนื้อกับพินเนื้อบ่เนาะพี่น้องเลยใต้พินใต้พี่น้องเอ้าบุดาเอะดิอ๋อสบายดีตัวคำสบายดีน้องตบีบันสุกเนาะโดยโดยสบายดี FC ้องตบีน้ำทุกฐานทุกคนเน้าพระอีกบัตนึงยังจับเหล่าขาวพมแล้เล็กเอาเซมฮะยังนะยังชีวิตนี้ยังชีวิตยังชีวิตนี้โอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องสบายดี เมาเราข่าวเล้พี่น้องก็กดใหญ่แท่เรากดใหญ่หนึ่งเกินให้พี่น้องเมัอนกันผมมาตูเี๋ยเมาเดี๋เมาเี๋ยวเมาพอพออเล็ดแบบนี้คนกินเหล่ากินน้ำลาเนาะเป็นอะไรพี่น้องเลยเอ้โเสียเลยนั่งหลินนี่โอ้ย่กะเขาเดือดอเลยเนาะน้ำเย็นพียงพี่น้ำเย็นไม่นพี่น้องบาตตบีอ่ะในมหาสาวสดสาสดเปิดใจบอตตุเปิดใจ สดสดสนิทหะเห็ดแขกดเห็ดแขกดเห็ดเปลือกจุ่มจุ่มปลุยอยู่ปคนบอกทมดอกไม้ใช่คตุดอกไม้กะกำลังพอดีเด็ดอยากหอมอยากดมเนาะกำลังเป็นตาเด็ดตาหอมตาโดมเออแมนแบบว่าเช่าสองแรงช่องแบบเพลงเลยพี่น้องแบบเพลงหอมแก้มหอมแก้มไรเช่าสองแรงช่องนะหอมแก้มยิ่งไปขึ้นย่างลายเนาะหอมแก้มบอลตูบี้กะฮักก็เคยมาครั้งแรกพี่น้องเลย ว่าทั้งอันตูซิทอาจจะตูข้ามพื้นมาจะคืออะไรที่จะมามาหยามมองมึงเถื่อนึงเถื่อนึงเถื่อนึงเป็นอะไรถือลายก็ปลาซามโตปลาซิวอีกต่างหางโอ้ปลาคอบหรืปลาตุ้งใหญ่เนาะแม่พี่น้องอยากคู่เลยป่ะป้าพี่น้องไปไปไปการศึกษาสช้เวลาเดี๋ยวเชีพพาไปหาสาวเพคนเลยเนาะโอเคไปสบายดีเลยเนาะเป็นจังไบสาวยังกู ติดจังได้เขาห้องเบิดเขาชื่อเบิดชื่อแต่เราชื Thanks, ่อแล้วอ yeah, ันนี้มันคนบอกคือนางฟ้าต uh ุเ huh. ห็ดจุ่มไปเลยอยู่เนาะฟ้าโนี่กับสาวโน่นี่กับน้องนิ่มโอ้ขาดน้องยังขาดน้องแมมเราว่าน้องจิ้มบ่แมนบ่แมนน้องแมมเนาะมันบอกน้องนิ่มเด้อยิ้มใส่กล้องขอไดเด้ออ่าถูกเรียกหรืบอกเกี่ยวเขานะคือกระดาษโด่ไทยสมเจ้านี่ย่างบ่ เฉพาะชอองทิศเนาะเป็นบอกที่เราด้เจอกันเนาะดูหน้าหลายบด่ด้เลยจะทุง<อ>ท้งเลยเหตดจะทงอ่ะมันกะมันกะไม่ได้ร้ายปานั่นแต่ว่าแบบว่าซ้ำซ้ำชีขนเกี่ยวฮะเกี่ยวกับแม่ผมเจ้าไปทั้งลังเนี่ยบางทีกะบางมือกอะผมที่ว่ามันมันปกหนานตนแรงกับแบบว่าพอก็มัดแน่นนะแล้วก็เกี่ยวกันซ้ำขนแดดกับห้อนะบางทีกะ นางผักไปน้ำมันก็เลยเกียวเกียวขึ้นเนาะเกี่ยวไดนึงแลยกับแรงเกี่ยพ่อกับแม่น่ะนะเกี่ยวได้นึงแล้วกับเขาโมเกี่ยวนได้นึงเขาโฮมแล้วก็นางเบิ้งผกกับแม่ตาแดดต่อโออาจเป็นอาจษิหยอกเนาะยังมีไพยอกหยอเพามีไพ่ปอยยังพ่อกับแม่เฮ็ดเวียกแล้านางเบิ่งดอกเนาะอ่ายังหลายบ่หรือว่าชิล่าแล้วยังหลายอยู่ได้เกือบเกือบครึ่องอะ เกือบครึ่งแต่ยังบุกครึ่งเนาะครึ่งไหมันยังบมดซุกบ่อเลยว่ะแงไวแต่ว่ามันเกี่ยวนะมีถ่านดีเพราะว่ามันคนมันน้อยเข่าลายลีสานนี้เนาะหน้ากุ้งอะีก็ประมาณหนึ่งคือบอหาผู้บอกผู้เบ่าละว่านผู้เบ่าไปช่วยบะหมีนี่แหล้วก็เนี้ยไปรับบานเนาะตอนบะหมีแหละประกาศหาเลยใส่หอมแก้มเขาระบาดย่านเต็มท่งอยู่แป๊บเดียวหนึ่งในนั้นมีตัวคำบอก อดียอกกันไปพี่น้อยเนาะเลยอาจ้างบ่ได้บ่จ้างคนมาช่วยบ่มีเงินจ้างเนี่ยเนาะก็เลยต้องเฮ็ดเองจ้างกระแพงเนาะเดี๋ยวนี้มันก็บุ่คคลตะกี้แม่นบ่โดยคำจ้างน่ะมื้อมือสอดไส้เดินมือทั้งหมืดละแสนแล้วมือละแสนกินข้าวกิเมื่อแซแล้วก็กินน้ำเฮาอีกกินยูนเฮาบ่ทุยังกินรอบรอบบ่ายบ่รอบบ่ายรอบเย็นดิ เย็นกับเขาเพื่อนเขาจังโมงเขาเลยเขาเห็ดเห็ดจังโมงค่ะจังโมงตอนเศร้ากับแปดโมงแล้วก็ตอนแหลงกับสีโมงผักแปดนโมงค่ะ11โมงแป้นโมงค่ะ11โมงแล้วก็ผักใบผักสังโมงหนึงใบมงครึ่งค่งอข้าวหน้าจ่ต้องให้เพื่นกินอิ่มเตีแล้วเนาะช่ยข้าวต้องมีน้ามีน้ำซุป้วนอิกมันต้องหลายยางถ้าสมุดจ้างไล่มันก็ไ่ ตั้งหลายกัเบิดหลายเนาะแบบซามาซือเขากินพล่ัสแบบไอ้นั้นมีบ่แบบคือตะกอนละว่านหรือหามูสินะเบิดแล้ะนกขว่านี่มันมีได้แล้วเงินอย่างเดียวคุอเงินแต่ค่าตะกี้นี้เอินหาก็ได้ใหรละว่นเนี่ยเด้อละว่านเกี่ยวข้อว่าสมมติว่าข่อยละว่านนั้นตุ่มตุํามาชอยเนาะครับตวบีมาชอยแล้วไปหน้าตุ่มตอแบบอย่างีเนาะเปลี่ยนกันตะกี้กนได้อยู่เนาะ ไอเรนี้เอ็ไปแล้วก็ต้องใส่เงินเงินบมดทุกอย่างมีแต่เงินเนาะอ่ามีเงินนี่เห็นยังก็สบายบ่นี่คำคำว่าบัตรบ้านคอยบัดมีเงินจ้างผัดบบมีคนคนไปได้เพราะว่า,วาเขาซุกพร้อมกันนี่เนาะหน้าทุกคำนี่เนาะจากจ้างกับจากจ้างก็จ้างบ่ได้เพาระาะว่าคอยกันหน้าคอยว่าคอยกันเคดหน้าคอยขึ้นกันจี<ห>นะแบบ อันนี้ก็ช่วงแรกๆก็คืองั้นแต่เดี๋ยวนี้คนแล้วก็ร้ายเลยเด็กก็เลยมียู่เดี๋ยวนี้หามีคนแต่ว่าว่าห้าผัดบมมีงบเนาะมีงบสี้จ้างถ้าช่วงแบบแรกๆอ่ะบ่มีคือกันช่วงเขากเกี่ยวของเขาเดีอันนี้หาบางคนก็แล้วร้ายแล้าทว่านี้ค่ะยังติดรึงปุ๊เนาะยังอีกชีบอีกทิศสองทิศพุ่นประจักษ์งบิบยังบริขรเลยเนาะถูกว่าเราถ่าเจ้าอยู่เนาะ ประมาณห่วยลายอยู่ไรมาทางข่อยกันประมาณเป็นซิปผู้เลกไหมนี่ถ้าวันใด้ปฏิเสธเพิ่นเบิดเพราะว่าเจ้าบ่ว่างเนาะทั้งสองไอ้น้องเพิ่นนี่บ่ว่างพี่น้อะไรก็คือว่าเดี๋ยวฮัตติโต่อให้พัดบ่มีเวลาลมบัดสิหวานอันนั้นอีกเนาะสิว่ากีคุยเนาะเราได้ยันเข้ามันก้อยแล้วนะมันสุกแห้งถ้ามันลมบ่ลมโอ้เกลียวยากลมอะไเกลียวยากเกลียวยากรถเกลียวบ่มีบ่บ่มีเนาะชาวบ้านเขา เกี่ยวแต่ว่าเกี่ยวแล้วบม่ได้ตีที่ปันตีจังคนปันเบิยุกเลยเนาะกี่ตีบ่ทันบ่ได้ตีอยู่บ่อช่องเลยเนาะตีเองตีตู้ค่ำอย่างบ่ตีเข่าตีเข่า่ตีเข่าแมนเนาะแมนแมนกะมันก็เบิเบยุกเลยเนาะคือโบเห็นเลยบ่มีเลยเลยตีนี่แมนอยู่บ้านคอยกะบ่มีเลยหนึ่งร้อยกันสิมีก็ โบมีเลยแหละเขาบอว่าีบมีเลยบอกโบมี่บมี่โบมีเล็กหน่อยมีตีขะปุกฮะตีขะปุกขะปุกปั่นยากบอกมันยังแม่มันก็ปั่นยากาปั่นยามันปนกันมันเป็นพันเข่าแต่ละพันได้ตุแม่บอกแม่แต่ยังตีตีเลยแยกเอาแม่ตีเห็ดขะปุกนะกระบุกลายดอกเห็ดพันปุกเนาะเห็ดพันกขะปุกเนี่ยถ้าปั่นก็ยำผสมกันเนาะ แต่เรานิ้เพผ่นกันแนเด้กองไคกองัเนแผ่นกนปันเนาะแ่นกแปั้นมันก็สบายเนาะเต่วมาแถวหน้าบครันคนก็เตียวได้จักรสอบแล้วเดยนี้ตอนยังไม่ปั้นเข้ามาเนาะหรือว่าเเาเคยปั้นแล้วเธอหนึงประมาเได้ได้สี่สิบสองปันตันแล้วได้ขาแพงครับกรปั่นเธอเดี่ยวคนวสี่สิบงสอบนแับถ้าแล้วเมดอหปั่นบัดเดียวแค่แต่ปี้ได้จักรสอบอันนี้นะ ร้อยปายโดยแม่ไปไก่ได้หน้าทิโลชิเนาะร้อยร้อยสาวเก้านแาวเก้าร้อยชาเก้าชขายข่าแตงผัวเลยก็ได้เนาะบ่แม่ให้พี่น้องเนาะต้องให้ผัวได้มาแตงผาวเนาะเลยอเป็นจานหยอนหมุกไปน้ำเรืเอยแม่ร้อยปลายเฮ็้าสองคนพอกแม่โดยแม่เก่งอันีเนาะ พอเห็นแล้วก็กินยี่คนเหมืนกินชองพ่อแม่ลูกคือเก่ากินพ่อกับแม่ลูกสาวไปไทยเบิดไปเบิดเลยสร้างที่เราสิขายเอาเงินเนี่ยเนาะกินพ่อมานั้นดอกเนาะกินพอมานั้นดอกเรากินเบิรเบิด์ตปีแล้วเบิด์ตดอกเพสาวอะว่าชาวศอกคุยปะเป็ดไก่้น้ำดีเงี้ยเป็ดใกล้เ่ามาแมวเพื่อเป็ดเพื่อไก่อีกทำส่วนชัดเลยเฮือนเพิ่นเนาะนี่เป็ดเล่น้อยนี่แหละพี่เนาะ ยเป็ดพ่นเนี่ยให้เบิ่งก่อนใหญได้เป็ดเพิ่นเนี่ยง่ายละโอ้ยพอดีเลียดแป้งเด้อใหญ่สบายเด้อตัวใหญ่จะมีนะขอเห็นอยู่แม่นบ่แม่นมีอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเราเกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นสิเห็นให้กินอยู่เพิ่นว่าเนาะแต่ให้ชื่อเอาได้เพิ่นวาแต่อยากฟรีจะก็ต้องไปค้นเขาซอยเพิ่นแม่นเนาะเข้าไปค้นข้าววันี่ข้าคอยกินบ่อ่าต้องถามแม่เด้อเป็ดแม่ข้าตัวซิบเด้อป็ดกินข้าค่อย้เป็ดกินบ่ อันย้วอันตรายด้วนอาหน้อันตานไก่เขเาไก่ตับ่ไก่อยู่ไหนคันย่างก็ประมาณเกบสามสิบนาทีอยู่จักไก่บ้านดิบบ่หรือว่าเข้าไปทางไหนไก่ไก่บ้านไลทางไปกัยญกคันพ้นต๊กนะขี่รถจักไปได้บ่ได้ ตอนนี้ได้เนาะแต่ทางได้ฝนเนาะช่วงหนาหันได้ยางเพราะว่าทางมันเปื้อนแหงื่อเะก็นอนนาเลยเนาะเถอกับขันยางเนาะนอนอยู่บ่สองสาวนอนอยู่หน้ายู่บ่นี่ตะกี้เขื่อยอยู่แต่เดียวเนียมขันนอนหนากับป้าเขื่อนได้กับต้องมานอนเทาเหินจับอีหยางกะเป็นสาวเลยเนาะโดยพ่อกับแม่นอนหนาต้องหลอกห้องจน๊เจือได้เป็นสาวเลยดิโอ้โหกูเจแล้วก็ปั่นจกูเจบักยญงเนาะอยู่หน้าปัดจับอีอยางคือว่าแหละพ่อแม่ได้นอนเนาะอยู่หน้าปัดเนาะลูกชาวกะ ไปแจไปสาวเขากับมานอนอยู่เฮือนเชื่อผู้แบะผู้บ่าวมาล้มดิเน่ผู้ข้าตะกี้แห่งบ่มีโทรศัพท์นี่มาเรียเทือนเลยขันอยากมาล้มมาคุยต้องมาเฮือนอือต้องมาหาอยู่เฮือนสาวโนอาจจะทันประักษ์นฉโน่นทันอยู่ทันบ่ผู้บ่าวมาเิีทนเทือ้เคยเคยมีบ่เคยบ่าวบ้าเฮือดเคยเอาเต็ สมัยตั้งแต่เขาแต่ตอนนี้ชาวโนก็สามสิบเนาะที่จัตประมาณเขาประมาณสิบชองสิบสามเนาะแต่ตอนนั้นยังบ่มีดอกาเขาซับนี่บ่มีจนจนยืดื้อมันเนาะตอนนี้ตั้งแต่ยังตั้งแต่ยังมีได้ไผ่ยผ้าโอ้ตั้งแต่ยังบ่บยไฟฟ้าเหมืนเด็พี่น้องเลยแต่ตะเกียงแมนแต่ตะเกียงรุ่นนะเนาะเกียงกระบองเียโต๊ะใช่ไหมแต่ว่าน้องอ่านิ่มนี่อาจจะบ่ทันดอกเนาะบ่แาะไม่รู้ทันก็เพราะบ่มีจื้ออยู่เนาะจื้ออยู่จื้อแต่อแต่ว่ายังยังไงประทัน อย่างเงี้ยท่นานบอกว่าว่ารุ่นรุ่นพคนจีฮอดจีซีชิมฮานกต่จีออกมาเป็นยุคใหม่แต่ได้มีโทรศัพท์เลยด,ด้วยรุ่นเจ <โด S 2> ้าเนาะเกี่ยวช่องทิศแต่ยังบ่แล้วเนาะคว่าอยู่ไทยผัดสบายเลยเนะาะขมาเข่าสุกนี่รถเกี่ยวพคนเห็ดแลนะ้วเนาะแม็นบ่ถูกครับมืม่อเดียวเนาะถ้าจะอยู่ไทยแม็นบ่เหม็นๆรถเกี่ยวใหญ่งนะบ่แม็นรถเกี่ยวเขา่าทงมัใหญ่กับบริยานบ่เนาะบริยานลงแป๊บเดียวอเธอลงปั้นเลยบ่นรถเกี่ยวแล้วปั้นเลยเรียบร้อย ปันเข่าติแมนปันปันเข่าโบ้ปันเข่ากับโบเลยปบนไหนเนาะกับปันเข่าอะไรเนาะเม่งเธอไใหนึ่งสามคันตุเห็นเขาลงแต่ว่าใไฮไงได้อยู่ไทยเนาะหน้าเขาเสมือนกันเนาะปันเข่าเป็นแค่เนาะ่อยเด็กอยู่ไทยสบายไไปป้บัดเรื่องเรื่องเรื่องเวียเรื่องงานเด้ทางส่งไอ้น่องนี่หาซอกไว้ไว้ไว้อยู่ระเบ้ว่าจะเข้างานกล้องมันงยัง ก้าเกี่ยวเข้าแล้วก่อนเข็ดปลาเกีียวเข้ายังหล่นอยู่นะแต่ยังไม่ได้คิดเลยเกี่ยวเข้าแล้วกันยังยังเหวี่ยงยังไลมีกคนเผื่องไว้คืองัวมีกยัางอุ้ยยังไลอะไรเนี่ยนคนเพื่องไว้ให้งัวอีกเนาะยังหลายแนวอยู่เนาะเพื่องนี่ก็ต้องเก็บไว้เป็นประโยชน์อีกโดยแมนก็ต้องขนไปใส่ห้างไว้งัวจ็กโตงัวนี่งัวสิบซองลูกเคยเพื่อนนี่ผมสิขาอีงัว เยังไงก็ถาวันแปลว่าม no. no. ar ีเรื่องมีเรื่องมีงานกันพอได้บอได้ซื้ออยู่ได้เนาะงัวงัวคุยได้มีบ่บ่มีแบ่แบ่หายมนแล้วมันกินข้าวขายหมดแล้วเนาะมันหาย่บรานว่าหายอันบ่เห็นได้พี่น้องเ้ยขายไม่รอเสียได้ขายเนาะคือหายภาษาพุทธยบานเฮาขายเบิดมันกินเข้าฮห้งฮั้งกาหายวางอันวางเข้ามันวางดำนานแล้วมันกินอีก แล้วมันมันกินข้าวผูกกันมันนีีได้บวนพูกเนี่ยมันมีไว้และทั้งงัวทั้งควายลราเกินเราเกินเราเออทำของแบกเราเก็เลยทำแมกหายออกโอ้ก็เลยมั็นโบนบวนผูกเนาะขายเอาเงินดีกลัวคนเราคนเป็ดไก่งวงก็มีนี่พี่น้องแม่เป็ดนอลอ่ะไก่งวงมีสีโตสีไปดิไปดิอย่างเช่มันเป็นลูกเคยเพื่อนนี่เนาะมีครบเนาะมีครบเลยสัตว์เลี้ยงปาดส่วนสัตว์พี่น้องเลยยังโบนิคบแต่ลูกเคย ยังมูมีไดู้้เคยเนาะมูได้มีเลี้ยงอยู่บ่มูมูไม่เลี้ยงมันมันดุดมันดุดเนาะเมันดุดเดินมันดุดเดินดุดหัวพี่น้องอยเนาะอืมนี่น่อยไก่งวงลงกันมาแต่โดนคอยยังมูหูสำเร็จตู่ว่าภัยเป็นเอื้อยภัยเป็นน่องเนี่ยฮะคอยยังมูหูสำหรับภัยเป็นเอื้อยภัยเป็นน่องคนได้เป็นเอื้อยบ้านนี่เบิ่งในสายตาคอยน่องตัวบี้จะว่าภัยเป็นเอื้อยภัยเป็นน่องถ้าเราคอยฉิดเนาะ ค่อยว่าคู้นี้บ่เอื่อยเท้านี่ก็เท้านิ่มบ่ลองนิ่มคู้นี้คู้นี้เอื่อยเราหยอกเราหยอกเราหยอกผู้นี้น้องเนาะผู้นองนี่จะแบบว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่าเอื่อยอ๋อคุณใหญ่กว่าคุณใหญ่กว่าเป็นแบบว่าเป็นอวบแน่บบบ่แวาาพอเเ แน่แล้วสมบูรณ์แล้วกินนั่นกินนี่สมบูรณ์ถึงต้องถึงต้องเอ้ผัดเกิดมาในยยกหินแน่เนะยุยกกะว่ายกเขาเขายากปากแพงเพื่อนไฟกตขีกระบองตีตุกแมนใต้แต่เกียงใต้ตะเกียงเฮือนช่านกันคือสิยังบุมมีชัมปะจักษ์เฮือนหลังนี่เนาะยบุมมีอันนี้ทังกัได้ยวางวางคว้กันไปไทยนี่โดยแมนให้หาชอยกันบ่ออันนี้นะ ทั้งทั้งพ่อทั้งลูกพ่อกับแบบช่วงยามแรงกับแบบบางทีก็ไปรับจ้างยึดเขื่อนด้ก่อสร้างโดยแม่พ่อก็ไปก่อสร้างเนาะลูกอะอยู่ไทยผักเงินมาเฮ็ดชอยกันเพื่อนเฮ็ดเองเพื่อนบ่านี่ก็ไปจ้างคนเฮ็ดเฮ็ดเองเฮ็ดเองอีกวแน่งเป็นอะไรเป็นสายกัแล้วอ่าเรื่อน้ำมังใหญ่มีครบเนาะเฮือนนี่ขาดแต่ลูกเคยขาดแต่ลูกเคย ลูกกับผู้หญิงหมดเลยเหียนอีกสองคนอยู่ไทยอีกน้อยยังมีอีกยังมีอีกสองคนแน่นองตุวยโอ้ลูกน้องเพิ่นบอน่องบ่อคืออน้องของน้องไปเลยอันนี้เพิ่นตดกันเนาะปู่กันอ้ายังมีน้องอีกพี่น้องไปให้ได้บ่เนาะงที่ว่าสรุปแล้วมีคำถามแล้มีคำถามมาถามเพิ่นลคำถามหนึ่งถามอะไรถองตอบได้ เลยตอบได้อยู่วะเนาะถามมาอ่ะเดี๋ยวถามถามความคิดของเอาเอาน้องก่อนเนาะเอาน้องก่อนน้องพอสิตอบจังได๋ได้จะให้เอื้อเพิ่นโตเลยที่เอาเฮาทา้งทีฮู้หู้เลยเนาะว่าชุมข่อยนี่มักเปิดใจผู้สาวเนาะสาวลาวหลายๆคนนี่ีได้ยินข่าวมาเนาะแบบเดียวกับทีเจ้าเดี๋ยวมานี้เดี๋ยวพูบ่าวไทยกั หลายลายคนกะทักมาถามเนาะว่าจักฉีเลือกล้มผู้ใดดีบา,บานนี้<อ>เปิดใจผู้นี้ยังม่หอดเดือนผู้นี้มาเปิดใจอีบ่หู้เลยกันเลยบ่หู้เลยว่าผู้สาวคนใดสีงจริงใจจริงจังบาทนี้สาวล่าคนใดบานนี้เนะาะบ่หูเลยเลยบ่ลกล้าเลยบ่คิดว่าจะล้มไปเลยบานนี้เลยฮะเลยอยากถามว่าเฮาคิดว่าเฮาน่ะมีจุดเด่นหรือว่าจุดด,ดีน,ะน่ะมงไรสิง ถึงสมัดใจเขาได้แมนสมัดใจผู้บ่าวได้ประมาณนั้นอ่ะตอบดูเกี่ยวเขาเนาะฮะเกี่ยวเขาเก่งมาหยอกมาหยอเราลตอบรถในความคิดของเจ้าตอบรเพอดีใจเองหรอกพนดีลมจะคุยไงเจน่ของเหาคือครับจึงใจว่าายก็คือถ้าลมกระภพยแล้วไ็ลมจะกับคนนั่นบหลายใจบลายใจ ถ้าสมมติ่าลมกระไพกก็อยากลมแต่กับคนนั่นอยากลมไปให้แบบให้ดาวอย่างนั้นน่ะให้ได้โดนๆนโอ้แบบว่าแบบว่าอยากหักชาไว้โดนๆอยากชุบชาบึงโดนๆแต่ก็อยากเจอคนจริงใจอย่างเง้ยเนาะเมื่อไรนีะบอกจุดเด่นที่ว่าน้องนิมคิดว่าติมีก็คือตัวนี้จริงใจลมไพกกะจะเลือกลมคนเดียวไปก่อนแมจังตัดสินทันว่าบอกพานกะจังลมคนไม่ เอาบบดน,นี้ทั้งเอ,เอเื้อยนเิื้อนแบบนี้เนาะต่ว่าผงดูคิดอะไรสําหรับเจ้าจะมีจุดเด่นคิดว่ามีมีอย่างดีที่<น>ทมัดี่ที่จะมัดใจคุณบ่อได้ด้วยก็อาชีเป็นคนจริงใจคือกันแลนะ้วเนาะจะเป็นคนแบบเราไปอยากเจอคนจริงใจนะเนาะเวลาเราจริงใจนะเวลาเราใช้ก็อยากหลงลุนๆกนารสีบางบางอย่างก,า,การคล้ายๆกันกับน้องนะเพราะว่าเขาก็แบบ อ,อยู่กับเติมหนึ่งแล้วเนาะการอยากเดือกคนที่ว่าจริงใจก็อยากคบกันไปโดนๆอยากลงกันไปโดนๆถ้าถ้าค่บ่าวที่เข้ามาจะพูอะเขาจริงใจภรรยาใจหรือบอจริงใจเนาะมันก็ต้องลองลองศึกษากันก่อนถ้าเขาเบิ่งมันกรบสบหูแล้วเนาะมีแจะเบิ่งในกล้องเตือนนะเขาก็ต้องมามาว่ามาลงกันแบบทำความพูดจ้าม <laughs> ีใจใจขอกันว่าเออเขาไปกันได้บอคนหนึ่งหมักแบบเลยีคนหมักแบบเลยสบายๆนะ จุดเด่นก็มเนี่ยมันทั้งฝันจุแดงใจเนาะพัฒาเป็นว่าง่ายๆเด้อขความิสรุปก็หมายของพันโนพันโนก่อนเพิ่นก็หมายเพิ่นเว้านี่ก็คือว่าอ่าสิ่งที่เพิ่นมีนะนะเนาะคิดว่าจะเอาชนะใจหรือว่าถ้าผู้ใดอยากล้มน่ะคือเพิ่นนี่คือจะมีความพยายามแล้วก็ความจริงใจเนาะความอดทน ว่าคันว่าว่าพื้นว่าลมแต่กับเลือกทางโทรศัพท์แต่เห็นหนากันทุกมือนี่ยมันก็ยั่งบม่ยืนยันดอกว่าใหาจริงใจต่อกันแหละหักันในนี้เนาะเท่อว่าโทรศัพท์ไปปุ๊บไปทางอื่นก็ได้คือกันเนาะเนี่ยเขาอยู่ไกลกันเพราะฉะนั้นกันสิประมาณว่าอัดลมกันในละในระยะหนึ่งก็ต้องทําความหูจักกันเนาะ ความมุจงการมากขึ้นเนาะมาเยี่ยมมาหาด้วยว่าชวนกันไปกินเข้ากินน้ำด้วยอาอยากเห็นยังกันเล่ยเต้วพาภวษาชาวคนไปน้อกันเนาะชนิดสนมกันชนิดสนมกันนะประมาณนั้นเขาจังตัดสินใจได้อีกเหมันบอกแม่แม่ความเราอายุตอนนี้เพราะว่าอันนี้ขึ้นแบบผู้ใหญ่เลยแบบคึ้เรื่องอนาคตเลยนี่เนาะว่าคันได้เอาได้แต้กัแบบว่าบ่อยากเลิกบ่อยากลาเนาะมันก็มีใครอยากเลิกนเนาะท้าถ้าถ้าแบบว่า คู่เขามันดีนะมันก็มันยังเลิกยังหลับบัวผู้หญิงหรือผู้ชายนะคือว่าคนเขาจะยังยู่อนำกันไปยืนแก้ันเท่าเลยเนาะถ้าเขาเจอคนที่แบบคนที่แบบเข้าใจกันแบบนี้นะโอ้อโดนนะคมันจะต้องเริ่มเริ่มว่าโกันหาเพราะว่าทั้งโทรศัพท์ทางไหนทีมันต้องมันต้องคุยกันก่อนก่อนสิแต่การซื้อหุ้นใช่ใจต่อกันกันนะเฮ้ยไอควมเนาะประมาณนี้เลยพี่น้องอันนี้กับผู้บ่าไทยเพิ่นฝากมาถามเนาะ กคือ,อว่าคือสิมีรางวัลให้อยู่ได้มือนี่พี่น้องเนาะรางว,วัลหนึ่งดีใจได้คคือเงินเพิ่นโดนเลยคือเงินเพิ่น,น,<ด>นไว้นี่สิได้รางวัแลแต่อย,อยังแข็งเนาะให้ผู้ชาวเพิน<อ>่นเ<า>อาแมนเอาวอา <c oughs> ให้อันตุบีกับบาวคำเอาไปให้เพิน่นเอาจะได้มาให้คอยเอาไปอสองสาวเลยไม่เคยบอกบอกแล้วให้ผู้ชาวเพิ่นเนาะอันนี้เพิ่นคือว่าเพิ่นยังไม่ได้เพิ่ได้ไล่ช้ำได้นี่ โบือธีวาเพิ่นส่งมานี่ขอบใจนะโอ้ยตกเนาะจะไปยืนใกลกไ้ได้ผัดองน้องพัดจีโต้ก็ได้บ่แมนอัจหลังไม่เดี๋ยวสิขอลายเพิ่นไว้ขอไล่สองสองสาวเพิ่นไว้เนาะไดะ้วา่าถ้เกือผู้บ่าวล,ลืมได้หนิสองทิศผู้ใดโทรมากอะขอโทษน,น้ำเพิ่นผู้ใดโทรมาก,กขอโทษน,น้ำเพิ่นเลื่อนเรืเลยเพราะว่า ่นยากเวียกใน่คือว่านเนาะโดยบบบน,นี้ก็ยังยากอย่าได้หนีทิศว่าชว์ทิศถูกเนาะโดยแก่แก่้งใดคันว่าในกาสิทธิ์ต่อหาเ้ยโดยอ่าคันว่าชมเจ้าแล้วเวียกตอนแรกมันยังม,งมีเวลามีโอากาสล้มกับเพิ่นกับล้มเนาะโดยคือว่าแต่ทำความรู้จักกันไปก่อนเนาะโดยอ,อ่าบางทีเพิ่นกะอาจจะสวยเหลือเขาได้แบบนี้งที่ว่าเขาอ่าขาดเรือหรือว,ว่ามันยังเพิ่นอาจจะซัพพอร์ตด้วยสอยเขาได้เนาะผู้บ่าวผู้สาวเหรอเนาะ ผาวเปล่าคนแก่จะต้องอยากซอยผู้สาวได้ทำบาร์มักหากันประมาณนั้นได้พี่น้อยเนระชิพนี้ก็สิประมาณนี้บานนี้เนาะก็อ่าผักให้ขอบใจไอ้พไ่เนาะขอบใจไอ้พไ่เนาะแรต่ลยจะขอบใจน่าไดก็ได้เหนื่อยขอบมกขอบใจเ้อสสำหรับคนทีเฮงขอบใจเยอขอบใจลลายเ้อ่าขอบใจเนาะโดยอ่ะประมาณนี้แหละเดี๋ยวห้าสิกกับก้อนบานนี้เลยสบายดีสาวหุ้ยปลูกไปเลยพี่น้อย โอเคนะเพื่อนพี่น้องเนาะกัสิประมาณนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยถ้าหากว่าหนุมน่มๆคนใดสี่สนใจสาวเพลินว่าผู้บา่าวผู้แพลคนใดที่สนใจสาวนิ่มกับสาวโนนะพี่น้องกับสองเอาน้องเปิดใจเป็นสาวเปิดใจออาคืว่าถ้าใครถ้าหนุมน่มๆคนใดสนใจว่าจะเป็นหนุม่มทางใดก็ะยานะพี่น้องว่าสิ ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ทักไลน์่วนตัวบ่าวตัวบีมาได้พี่น้องเดียวบ่าวตัวบีสิเอาไลาน์แซนิ่หรือว่าแซโนให้พี่น้องหรือว่าพายที่ต้องการลายคนใดพี่น้องเลยบ่าวตัวบีก็เดี๋ยวจะ่งให้ทักมาเลยพี่น้องย่ำ่าทักลายส่วนตัวบ่าวตัวบีมาคันบ่ทักเลยบ่าวตัวบีสิไม่ได้ม,มหาห้เลยพี่น้องเพราะว่าบางคนเนาเพื่อน,นันเอาไลนา์ห้แจกทั้งยันยูทูบยูทูบเลยแลยมันบ่ได้พี่น้องแปลว่ามัน บมเป็นนะระบบระเบียบนะพี่น้องแปลว,ว่ายันคนบริองบรดี้นะแซดไปหาเพื่อนเขาก็ต้องวิ่างงานกับผ่านบาตัตรบี้ก่อนแหละพี่น้องคันว่าสรุปแล้วก็จะให้ผ่านบาตัตรบี้ก่อนเพื่อสิได้นะมีอย่างกาบ่บาวเดียวบตัตรบี้ซีติดต,ต่อหายหน้าพี่น้องเพราะว่าบางคนเนาะบางคนนะอะไรเหีเ้ยแล้วบ้านี้ทักไปเพื่อนก็บม่ตอบเพื่อเก่าได้พี่น้องเพราะว่ามีหลายคน มีหลายคนหลายร้อยแบบนี้ทักไปสมมือนเขาแจกบแน่วันว่าแจกไปในยูทูบนะคะแนนว่าทักมาส่วนตัวบัลติบี้มัลติบี้แอ๋มหายพี่น้องแล้วก็รมัลติบี้ก็สซีบอกให้เพิ่นตอบพร้อมว่าอ่ะตอบไอคอนีในเด้อร์ไอคอนีในเด้อมันจังสีอันนะพี่น้องสมมือนโดนเขาหายเป็นไปละละมันก็สซีมาได้บางทีจะทักไปเพิ่นอาจซีตอบเด้อพี่น้องเลยโดยอ่ะพี่น้องะไยก็สิประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง f c บ e r s ชูขู่ชวนคนที่นับชมคลิปบารตูบีแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่งางไรพี่น้องเอ้ยฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดตามให้บารตูบีเนี่ยเด้อเพื่อทีได้เป็นกำลังใจให้บารตูบีเ่ายคลิปต่อไปนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้บารตูบีขอกล่าวคำว่าสบายดี